ในวิดีโอนี้จะเป็นการเล่าเรื่องการผจญภัยในเกม Terraria กับ mod ที่จะทำให้เกมสมจริงยิ่งขึ้น อย่างทำให้ฉากเสียชีวิตของ monster สมจริงยิ่งขึ้น การกลิ้งหลบการโจมตีได้ ไฟไหม้ และการเปลี่ยนฤดูกาลในระหว่างการเล่นครับ และการโจมตีของอาวุธแต่ละสายก็จะถูกปรับวิธีการเล่นด้วย คร่าวๆก็ประมาณนี้อ้อและวิดีโอนี้ผมพกคุณแฟนมาด้วยนะ ห่างหายจากการเล่น Terraria ไปนานมาก ก็ขอให้รับชมให้สนุกครับ เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งครับใครที่ดูตอนรวมนี่คงจะโดนผมสวัสดีรอบที่3แล้วสินะแต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้และต่อจากตอนที่แล้วพวกเราเพิ่งชนะ Skeletron ไปก็มาลุยสำรวจ dungeon กันต่อเลยครับสิ่งที่อยากจะได้มีเพียง2อย่างเท่านั้นนั่นก็คือดาบมุรามาสะของคุณพีทและโต๊ะปรุงยาที่ทำให้ craft ยาได้เยอะขึ้นบอกเลยว่าถ้าได้มาแล้วชีวิตในเกมของเราหลังจากนี้จะดีขึ้นโคตรๆเพราะว่าเราจะมียาใช้ได้ไม่จำกัดแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีใช้โดยไม่ทำอะไรนะเราก็ยังต้องเก็บสมุนไพรและหาของมา craft ยาอยู่ดีเพียงแต่ว่าเราสามารถผลิตวัตถุดิบได้เยอะกว่าเดิมจากไม้เก็บสมุนไพรและ craft ยาได้เยอะขึ้นจากโต๊ะปรุงยานะครับและมันก็เยอะจนเหมือนว่าเรามียาไม่จำกัดอะไรประมาณนี้ผมก็เลยจะชอบบอกว่าหลังจากได้โต๊ะปรุงยามาแล้วเราจะมียาไม่จำกัดความหมายของมันก็ตามนี้เลยครับแต่ตอนนี้เนี่ยพวกเราขอสำรวจที่นี่ก่อนและเดี๋ยวคุณที่ดูอยู่เนี่ยใช่แล้วคุณที่หน้าตาดีคนนั้นนั่นแหละช่วยไปรอผมที่เหตุการณ์ต่อไปได้เลยนะเอ้ายังไม่ไปอีกไปสิอ้ออยากดูพวกเราสำรวจงั้นเหรองั้นก็ได้อยู่เป็นเพื่อนกันนี่แหละ
เธอเขาต้องขุดกับดักด้วยปักไฟด้วยอ่ะ เธอ ทำไมเธอไม่ขุดกับดัก เธอจะตายแล้วหลบก่อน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  วิธีการหลบไอ้นี่แค่ฮุกแล้วก็ห้อยอยู่ตรงนี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ละ มารัวๆไม่มีจังหวะให้ทำอะไรเลย โอ้โหไม่ใช่ทั้งมูลาไม่ใช่ทั้งอะไรเลย ทำไมไอ้กบมันเกิดเยอะจังวะนะ หลบหลบ มันกลับเอ้ยเอ้ยทำไมมันทำอย่างนั้นนะ ปึ๊บโอ้โหไม่จริงมิสไซล์ ระเบิดเลยครับ โอ้โหล่วง ใช่ใช่เอ้ยเขาอยากถ่ายด้วยอ่ะ ปั๊บโอ้โหเจอมุลาแล้วเธอ
และเรียบร้อยจะทำมุลมศาสตร์และ Alchemy Table ครบเลยครับมาได้เวลากลับบ้านกันแล้วเราเล่นครับใครบอกจะกลับตอนนี้วะเนี่ยผมก็ลืมบอกไปว่ามันยังเหลือไอเทมอีกชิ้นที่เราต้องการมากๆซึ่งก็ขาดไม่ได้ซะด้วยเพราะงั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือลุยหาต่อและไอเทมชิ้นนั้นมันก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนขึ้นต้นด้วยชาลงท้ายด้วยคีครับจะลีลาทำไมวะเนี่ยเฉลยเลยก็แล้วกันนะชาลอตโดนฟอร์เรนตบเละเป็นคีครับ
อะไรอะ
และกูเราไปที่บ้านก็ได้เวลาอัปเกรดชุดเกราะของเราสักที Necro Armor ผมไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อไหมแต่ผมเล่นเกมนี้มานานโคตรแต่ผมก็ไม่เคย craft ชุดเกราะนี้มาใช้เลยสักครั้งเพราะก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีชุดเกราะนี้อยู่ในเกมด้วยปกติคือใช้แต่ชุดฟอสซิลจนเข้า hard mode อะแต่รอบนี้ก็ปลดล็อกเรียบร้อยครับส่วนความสามารถก็เพิ่มพลังโจมตีสายระยะไกล 25% และอัตรา critical อีก 10% ก็ดีที่สุดของสายธนูของเราแล้วแหละและในระหว่างนั้นเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับที่พื้นหลังมันมีฝน slime ตกลงมาพอดีแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าคุณพีชเนี่ยยังไม่ได้ซัดบอส slime เลยนี่นาแต่ก่อนนั้นผมขอกลับไปที่ biome ปีศาจสักหน่อยไม่ต้องสืบเลยว่ามาทำอะไรครับก็มา craft ดาบ Nice Aid ของคุณพีชนี่แหละไอ้ดาบนี่จากปกติมันก็ดูดีอยู่แล้วแต่พอหลังลง mod ไปมันก็สุดจะดียิ่งขึ้นไปอีกและกูเรามาที่บ้านผมฟัน slime ไปไม่กี่ตัวบอสก็ออกมาเลยครับรู้สึกมันจะออกมาไวแปลกๆอะเนี่ยแล้วเพื่อนๆอาจจะงงนะว่าไหนเล่นสายธนูแล้วเอาดาบมาใช้ทำไมเนี่ยก็สาย melee ปรับมาโหดซะขนาดนี้ใครละโจทย์ใจไหวผมแค่ขอยืมดาบคุณพีชมาฟันเล่นแป๊บหนึ่งเท่านั้นเองและดูนี่ยังไม่หยุดหอยสู้บอสกันอีกทีนี้เชื่อหรือยังว่ามันคือหนึ่งในระบบที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์นี้บอกเลยว่าของจริงครับระบบ hook ใหม่เนี่ย
<laughs> ทำอะไร <laughs> มันห้อยสู้ยากอะบอสตัวเนี้ย เรียบร้อย
เรียบร้อยครับชนะแบบไม่ต้องลุ้นเลยนะของโหดซะขนาดนี้แต่ผมเคยสู้มาก่อนแล้วด้วยและถัดมาก็มีเรื่องโชคดีเกิดขึ้นอีกแล้วครั้งนี้ NPC Towering Merchant มาขายพวกของสร้างบ้านให้ครับและคุณอาจจะงงนะว่าของสร้างบ้านแล้วไงวะพี่มันน่าโชคดีตรงไหนวะน่ะผมจะบอกว่าไอ้น้องเองไม่รู้อะไรซะแล้วผมอยากจะให้ดูดีๆนะที่มาขายในรอบนี้เนี่ยมันไม่ได้มาขายเล่นๆคือพี่แกขายให้ทีเดียว4ชิ้น4ชิ้นในรอบเดียวเลยนะเป็นอะไรที่หาโคตรยากซึ่งปกติกว่าจะหาได้ครบ4ชิ้นเนี่ยหาเป็นชาติบางทีเล่นจนจบเกมได้มาชิ้นเดียวก็มีและถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยก็ลองไปหาดูได้และจะรู้ว่ามันหายากจริงและเราก็สามารถเอาของ4ชิ้นนี้มา craft รวมกันได้ก็จะได้เป็น Architect Gizmo Pack ส่วนความสามารถก็เอาทั้ง4ชิ้นมารวมกันนั่นแหละและเราก็ทำให้เราสร้างไวขึ้นวางไกลขึ้นวางเร็วขึ้นอะไรงี้แล้วมันก็ยังสามารถเอาไปอัปเกรดไปอีกขั้นได้อีกเรียกได้ว่าเป็นของ end game ที่สามารถหาได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยครับถ้ามีดวงอะนะนี่คำถามก็คือกับอีกแค่ของสร้างบ้านเนี่ยต้องให้ค่ามันขนาดนี้เลยเหรอผมจะบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเกมนี้นอกจากเราจะต้องขุดทั้งเกมแล้วเรายังต้องวางบล็อกทั้งเกมด้วยซึ่งไอเทมชิ้นนี้สำหรับสายสร้างทั้งหลายถือว่าเป็นไอเทมที่ดีสุดในเกมยิ่งกว่าซีนิซี่ส่วนสำหรับผมถึงจะไม่ใช่สายสร้างแต่การไม่มี mod ช่วยทำ arena ในซีรีส์นี้ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะทำให้ผมสร้าง arena ได้ไวขึ้นเยอะเอาจริงไอเทมชิ้นนี้ที่มันทำให้วางบล็อกหรือกำแพงไวขึ้นเนี่ยมันทำให้เราสร้างได้สนุกขึ้นจริงๆนะถ้าไม่เชื่อก็ลองดิครับหรือคุณอยากจะลองกับผมอ่ะก็มาดิเราเล่นครับกดไลค์กันด้วยนะได้ตกกลางคืนหัวนี้พวกเราทั้งคู่ก็ตัดสินใจจะวิ่งเก็บดาวตกกันทั้งคืนเลยครับเหตุผลก็ไม่มีอะไรมากจะมาทำลูกธนูของผมนี่แหละสายธนูก็งี้แหละถ้าไม่สู้บอสไม่ฟาร์มของก็หาของมาทำลูกธนูทั้งวันน่ะแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหลังจากเข้า hard mode แล้วเราก็จะสามารถทำลูกธนูแบบไม่จำกัดมาใช้ได้ซึ่งแน่นอนว่าเป็นความสามารถของ mod ที่ลงเอาไว้ส่วนตัวเกมปกติจะสามารถ craft ลูกธนูไม่จำกัดได้แค่กับลูกธนูไม้เท่านั้นซึ่งเอาจริงผมก็ไม่เข้าใจเลยว่าทั้งที่ลูกธนูไม้เนี่ยมันสามารถทำให้ไม่จำกัดได้แล้วทำไมเขาไม่ทำให้ลูกธนูอื่น craft เป็นแบบไม่จำกัดได้วะน่ะถ้าอัปเดตใหม่มาก็อยากให้ตัวเกมปกติมันทำได้จริงครับก็มันน่าทำได้อะใช่ไหมล่ะแล้วมาครับหลังจากทำอะไรไร้สาระมาเยอะก็ได้เวลาเดินเกมกันต่อแล้วถึงเวลาที่พวกเราจะออกเดินทางไกลกันอีกครั้งครับเป้าหมายในครั้งนี้ของพวกเราก็คือส่วนที่ลึกที่สุดของโลกใบนี้จากบทที่แล้วที่ผมบ่นเรื่องการตกของมอนนี้ที่มันตกเร็วจนมันน่ากลัวมากๆให้ดูเวลามัน combo กับสัตว์ขี่ slime คือแม่ง ตกเร็วในระดับหนังสยองขวัญน่ะแต่ก็มีข้อดีอยู่นะคือมันโดดถึงนรกไวดีครับในทรงนี้น่าจะใช้หลบบอสได้ดีขึ้นด้วยและก็มาถึงจนได้เป็นการลงนรกที่ไวดีมากครับผมอยากจะพูดว่าพวกเรากำลังจะทำ arena และซัดกับ Wall of Flesh มากแต่เหมือนว่าจะพูดแบบนั้นไม่ได้นะนั่นก็เพราะว่าเรายังมีภารกิจที่ยังต้องทำอีกหน่อยและคำถามก็คือเรามาที่นี่ทำไมวะน่ะก็ง่ายๆเลยครับมาเปิด Shadow Chest เล่นสายธนูทั้งทีจะพลาดได้ไงล่ะธนูในกล่อง Shadow Chest นี่ใช้ยิงบอสกำแพงดีมากเพราะงั้นยังไงก็ต้องจัดครับและแน่นอนว่าครั้งนี้ผมพกแฟนมาด้วยและเล่นสาย melee ซะด้วยคุณพีทก็จะเป็นคนช่วยรับ damage ให้ซะเยอะนั่นก็ทำให้การสำรวจในโลกในครั้งนี้เป็นอะไรที่ easy มากๆและจากคอมเมนต์ของบทที่2เนี่ยดูเหมือนว่าเพื่อนๆจะชอบเห็นพวกเราเล่นด้วยกันจริงๆนะเนี่ยก่อนอื่นผมก็ต้องขอบคุณก่อนเลยนะผมดีใจมากๆเลยที่คุณชอบไม่ต้องห่วงซีรีส์หน้าจะเอามาเล่นด้วยให้ได้เลยครับ
ไอ้พวกนี้ก็ drop ยาเหมือนกันตรงนี้ไม่มี Shadow Chest เลยอุ้ย Shadow Chest อยู่นี่ โอ้โหและยังไม่เจอ แต่ได้ยามาเพียบเลยนะฮะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยเธออีตัวนี้
เฮ้ยรางรถไฟ รางรถไฟเขาขอไปขึ้นรางรถไฟก่อนนะ
เธอช่วยคุ้มกันเขา
แค่แป๊บเดียว เขามีรถไฟขึ้น
แล้วตรงนี้มี2กล่องครับ มา โอ้โหยังไม่ได้ครับ Sun Fury ปั๊บโอ้โหยังไม่ได้ครับ โอ้โหยังไม่ได้ครับได้ Inferno มางำเลย ตรงนี้มีอยู่3กล่องครับ และยังไม่ได้ ยังไม่ได้โอ้โห ปั๊บโอ้โห เชื่อแล้วว่าหาอะไรแม่งจะไม่เจอจริงๆเกมนี้ ยังครับ Dark Lance ปั๊บโอ้โห Dark Lance อีกอันนึงครับ ยังอีกนะครับ โอ้โห
ข้างล่างกันหนึ่งกล่อง
ปั๊บโอ้โหมาสักทีครับผม
ได้เหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
แม้ก่อนหน้านี้ผมจะบอกว่าซีรีส์นี้เราดวงดีมากก็เถอะแต่กับการเปิด Shadow Chest นี่เกลือใช้ได้กว่าจะเจอของที่ต้องการครับแต่ยังไงก็ได้มาแล้ว Hellwing Bow ธนูค้างคาวนรกความสามารถก็ตามชื่อเมื่อยิงออกไปมันจะยิงเป็นกระสุนค้างคาวครับที่ผมชอบมากๆก็คือมันทะลุเป้าหมายได้ไม่จำกัดนั่นหมายความว่าเราจะใช้มันเคลียร์อีเวนต์ได้ดีมากๆโดยเฉพาะอีเวนต์ที่มี monster เดินมาหาเราเป็นเส้นตรงเนี่ยชิลเลยครับและพูดมาขนาดนี้เพื่อนๆน่าจะเดาออกแล้วละว่าพวกเราจะทำอะไรกันต่อและตอนนี้ผมอยู่ที่เขตทะเลด้านซ้ายของแผนที่กำลังเตรียม arena สำหรับเล่นอีเวนต์นี้โดยเฉพาะเลยครับและสำหรับสายธนูและสาย melee เนี่ยอีเวนต์นี้เนี่ยขาดไม่ได้จริงๆก็ขาดได้แหละแต่พอดีมีอาวุธที่ผมยังไม่เคยใช้ drop อยู่ในอีเวนต์ก็เลยอยากจะลุยกับมันสักหน่อยครับและผมจะเซ็นเซอร์ชื่ออีเวนต์อีกนานไหมเนี่ยพอแล้วกับอีเวนต์ Old One's Army ครับรู้สึกจะเจอกันบ่อยมากในช่วงนี้ก่อนหน้านี้คือแบบแทบไม่ได้แตะเลยอะอย่างซีรีส์ที่แล้วอย่างนักปาหอกนั้นมันบังคับเล่นมากๆถ้าไม่เล่นคือกากอะแต่ซีรีส์นี้คือผมเลือกจะเล่นเองครับและใช่อย่างที่รู้กันว่าครั้งนี้ผมเล่นสายธนูและคุณพีเล่นสายดาบแต่ว่าอีเวนต์นี้ใน tier แรกเนี่ยมันไม่มีธนูกับดาบ drop ไม่ใช่เหรอแล้วพวกเราจะเล่นทำไมวะน่ะง่ายๆคือผมจะเก็บเหรียญ Defender Medal ครับอีเวนต์นี้ในช่วงหลังเกมหรือช่วง tier 2 tier 3เนี่ยเอาจริงเล่นยากอยู่นะถ้าเราไม่มี bug ช่วยเล่นแต่มันก็พอมีวิธีผ่านง่ายๆแบบถูกกฎหมายอยู่ก็คือการเก็บเหรียญแล้วไปซื้ออุปกรณ์ประจำอีเวนต์มาใช้ ก็ชุดเกราะสาย sentry นั่นแหละ เอ้าแต่ว่าในอีเวนต์ tier แรกเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรขายไม่ใช่เหรอ ใช่ครับมันยังไม่ค่อยมี มีเพียงอาวุธไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ก็นั่นแหละผมไม่ได้จะเก็บเหรียญมาเพื่อซื้อของตอนนี้ อันนี้ผมเก็บเผื่ออนาคตเลยครับ ในช่วงหลังจากจัดการ Mechanic Boss อีเวนต์นี้จะปลดล็อกอีเวนต์ tier ที่ 2 และจะมีชุดเกราะมาขายและก็มีธนู drop 1ชิ้นในอีเวนต์ และหลังจากจัดการบอส golem อีเวนต์นี้จะปลดล็อก tier ที่ 3 จะมีชุดเกราะที่ดีกว่า tier ที่ 2 มาขาย และมีธนูกับดาบเทพ drop ในอีเวนต์ นั่นแหละผมจะฟาร์มเหรียญจากอีเวนต์ tier ที่ 1 นี้เอาไว้ซื้อของ tier ที่ 2 ครับ แล้วพอถึง tier ที่ 2 ผมก็จะเก็บเหรียญเอาไว้ซื้อของ tier ที่ 3 ในคำถามก็คือผมทำทำไมวะน่ะง่ายๆคือหากเราไม่ฟาร์มเหรียญเอาไว้สำหรับซื้อของ tier ถัดไปเนี่ยมันจะฟาร์มยากครับเพราะ timing หลังจากอัปเกรด tier ของอีเวนต์นี้ส่วนใหญ่ไอเทมของเราจะซัดกับอีเวนต์ไม่ค่อยไหว monster กับบอสจะอึดมากเพราะงั้นการที่เราฟาร์มเอาไว้ก่อนเนี่ยจะทำให้ชีวิตไม่ลำบากในอนาคตนั่นแหละก็ประมาณนี้บ่นจนอีเวนต์จะจบแล้วมั้งเนี่ยยังไงก็ตามพวกเราขอฟาร์มเหรียญกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ
เอ้ยทำไมมันเยอะจังอ๋อเล่น2คนมันจะได้เยอะกว่าครับ เล่น2คนจะได้ Ethereal mana เยอะกว่า บอสฝั่งเธอใช่ไหม เธอกำลังไป โอ้โหเธอบู๊เลยเหรอ บู๊เลย เรียบร้อยแค่นี้ Dark Mage ก็ไม่เหลือซากแล้วครับ จบแล้ว <laughs> เฮ้ยเขาได้นี่มา สมุดขับโอ้โหเร็วมาก สมุดขับโคตรแว้น โอ้โหโดนยิงทีเดียวก็คือแบบว่า ไส้กระจุยกระจายครับ จบ โอ้โหมีตัวเว้ยมีหลายตัวด้วยนะครับ
ไหวตัว ไหว
ไม่ต้องมาสนใจคริสตัลโอ้ย3ตัว โอ้งี้ต้องคุ้มกันวะ
ตายเหรอ
ตาย เดี๋ยวทำไมมันมา3ตัววะน่ะเมื่อกี้มีตัวเดียวเอง
ตายแล้ว
ตายซะ โอเคจบแล้วครับผม คือเหมือนทำไมรู้สึกว่ามอนมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ Dark Mage ตัวเดียวไม่พอเนี่ย จัดการ Dark Mage ดีกว่า โอเคเรียบร้อยครับ
รอบนี้เอามาสองตัว
โอ้ดาวตกครับ
เขาว่าเขาเจ็บ
เรียน เพิ่ม60แล้วครบแล้ว
และเรียบร้อยได้มา 60 เหรียญครับ มีคุณพีทมาช่วยฟาร์มด้วยก็ได้เหรียญเยอะขึ้นไปอีกทำให้ฟาร์มไม่นานก็ได้เหรียญมาครบเร็วมาก เอาล่ะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าไม่มีอะไรให้ทำแล้วเหลือแต่ซัดกับบอสกำแพงแล้วแหละและกูรอมาที่บ้านใครบอกไม่มีอะไรให้ทำฮะนี่ไงอีเวนต์กรอบบินมันบุกมาอีกแล้วเนี่ยเอาจริงมาตอนนี้ก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็เคลียร์ได้แล้วแหละสงสัยมันไม่อยากให้เราเข้า hard mode ครับอยากให้เล่นนานๆใช่ไหมเนี่ย
มาเลยเจ้าพวกกรอบบิน โอ้ยเดี๋ยวผมเวียนหัวเองซะแล้ว จบละ มาแค่นี้
และยินดีต้อนรับสู่นรกอีกครั้งครับได้เวลาแล้วสินะผมจะบอกว่าการต่อทางในนรกของสายธนูเนี่ยหากเล่นคนเดียวมันจะเป็นอะไรที่ลำบากมากแต่พอดีซีรีส์นี้มีคุณพีทมาเล่นด้วยบอกเลยว่าสบายขึ้นเยอะในซีรีส์ที่ไม่มีไอเทมช่วยสร้าง arena แบบนี้และจะเห็นว่าผมเนี่ยวางบล็อกไวมากเลยนะนั่นก็เพราะไอเทมอย่าง Architect Gizmo Pack ที่เรา craft มานั่นแหละผมบอกแล้วว่ามันของดีจริงต่ออย่างเพลินน่ะและด้วยความที่มันต่อง่ายขนาดนี้นั่นก็ทำให้ไม่นานก็ต่อได้จนถึงจุดที่ต้องการครับนั่นหมายความว่าในตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วทั้งไอเทมของพวกเราทั้ง arena เมื่อมาถึงตรงนี้ก็อย่ารอช้าเรียกมันออกมาเลยดีกว่ากับบอสตัวนี้กำแพงที่กักขังจิตวิญญาณแสงสว่างและความมืดกายเนื้อของพระผู้เป็นเจ้า The Wall of Fate นั่นเองครับ
เอ้ยเธอไม่มีไอ้นั่นนี่หว่าที่แท้งอ่ะ ไปจัดการ เขายิงอยู่ สุดหัวใจ
ตีไอตัวหน้า
โอ้ยทำไมเธอถึกจังวะโอ้โหเธอได้เลือดรัวๆ เขายิงไม่หยุด เขามีพึ่ง ยิงชาร์จยิง ยิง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  โอ้ยเธอแทงเลยเธอแทงเลย เธอแทงเลยเดือดจัดเธอแทงเลยเดือดจัด เธอแทงเลยเดือดจัด
ถ้าสุดหัวใจ
หิวเลือดสิหิวเลือดเรียบร้อย
อยากหิวเขาหมด
กูไปแล้ว
เขาหิวแล้ว เรื่องเขาทำให้เรื่อง
โห มีคนแทงให้ครับผมสบายเลย <laughs> ฟรีเลยครับ carry เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็เข้า hard mode เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่มัน combo ในฝันชัดๆ คนหนึ่งเล่นสาย melee และรับ damage ให้ ส่วนอีกคนยิงสร้างความเสียหายจากระยะไกล สุดเจ๋งไปเลยเนี่ย และผมบอกแล้วว่าซีรีส์นี้เนี่ยดวงมันมาครับ ผมเปิดให้ emblem ของสายธนูด้วย เป็นของสวมใส่ที่เพิ่มพลังโจมตีของสายนั้น 15%และคุณดูดาบของคุณพีชสิ ชาร์จฟาดที่600 damage อะอย่างเวอร์ จะโหดไปไหนครับเนี่ย
โหเธอคลิกขวาฟาด600กว่า คลิกขวาฟาด600เธอดาบเนี่ยดาบที่เขายื่นให้เมื่อกี้ ใช่ก็คือใช้ได้จริงอ่ะ
และเข้า hard mode มาวันแรกยังไม่ได้พักหายใจก็ต้องกลับมายัง biome ปีศาจแล้วครับในเวลาทุบแท่นเพื่อให้แร่ใหม่ๆมันเกิดเราจะได้อัปเกรดของไปซัดกับบอสของ hard mode ก็ตาม step เลยครับทุบเยอะๆเอาไว้ก่อนแร่จะได้เกิดเยอะๆยิ่งเล่นหลายคนด้วยแล้วยิ่งใช้แร่เยอะเข้าไปอีกและผมว่ามาทุบแบบนี้มันก็แอบช้าไปหน่อยนะเนี่ยหรือว่าเราจะใช้สิ่งนั้นดีนะและกลับมาที่บ้านผมตัดสินใจจะใช้สิ่งนั้นครับ Altar Exterminator จาก mod ฟาโกอีกแล้วซึ่งความสามารถของมันก็บอกได้เลยว่ามีทั้งประโยชน์และสร้างความโกลาหลไปพร้อมๆกันครับและมาขนาดนี้แล้วก็ต้องใช้ให้ดูแล้วป่ะนี่ไม่เคยออกคลิปเลยนะเนี่ยไอเทมชิ้นนี้วันนี้ก็จัดไปครับ
1 2มาแล้วเธอจัดการมัน ดาบที่เธออย่าไปแทงขนาดนั้น เขาตายเหรอ
นั่นแหละหลังจากกดใช้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Demon Altar ทั้งหมดในโลกนี้จะถูกทำลายครับและเห็นจำนวน monster ที่ออกมานั่นไหมนั่นแหละจำนวนที่มันเกิดออกมานั้นเท่ากับจำนวน Demon Altar ที่เราทำลายไปครับเยอะโคตร
โดยการคลิกเพียงคลิกเดียว มันหายหมดแล้วมัน respawn โอ้โห เธอ มันยังไม่ไปไหน ได้ banner กันเลยทีเดียว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ได้ banner ฆ่าไป100ตัวเรียบร้อย โอ้โหไม่หมดเลยนะ อาจจะงงว่าผมทำเพื่ออะไรนะครับ นั่นแหละครับความลับของผม ผมไม่รู้ไม่ใช่เพื่อให้แร่มันเกิดเยอะครับ
ในที่สุดก็จัดการหมดสักทีครับทีนี้ก็ได้เวลาขุดแร่กันแล้วตรงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็ขุดได้ทั้ง3ระดับนั่นแหละขุดเผื่อคุณพีทด้วยวันนี้ก็ผมขอเวลาแป๊บเลยเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ
แร่ระดับ3ก็น่าจะต้องขุดเยอะอยู่นะเพราะต้องทำชุดให้คุณพีทด้วย ไงดีวะเนี่ยผมใช้ฮุกเกาะแล้วขุดไม่ได้แล้วโอ้โห แย่แล้วเราขุดแร่ระดับ2ไปด้วยก็ได้นะ ถ้าเกิดใช้แร่ระดับ3ทั้งหมดมันอาจจะต้องขุดเยอะนะครับ ก็ผสมผสมไปขุดไปเลยอย่าง350ก็น่าจะโอเคครับ อาจจะต้องขุดเยอะหน่อยครับเพราะว่าเราทำธนูด้วยทำชุดเกราะด้วย แต่ผมจะเอาเป็นชุดเกราะของแร่ระดับที่2ครับส่วนให้คุณพีทเป็นแร่ระดับที่3เพราะว่านั่นแหละครับผมคุณพีทต้องแท้งด้วยนะครับของแล้วก็ไม่รู้ใส่อะไรก็ใส่ประมาณนี้ไปแล้วกัน ถ้าเป็นไอตัวนี้ตัวเดียวก็อาจจะพอได้อยู่นะ drop ปะ ไม่ drop เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มก็ได้ครับมันน่าจะเกิดไม่ยากมั้ง Archer Skeleton
เอาละครับในตอนนี้ก็ได้แร่มาแบบเยอะมากๆ อย่างแรกก็มา craft ชุดเกราะกันก่อนดีกว่า แล้วผมก็จะใส่เป็นชุดเกราะของแร่ระดับที่ 2 เป็นเกราะของแร่ orichalcum ครับ ส่วนของคุณพีทก็จะได้เป็นชุดเกราะของแร่ระดับที่ 3 เป็นชุดเกราะไทเทเนียม และต่อมาก็ craft หน้าไม้ของแร่ระดับที่ 3 ครับ ส่วนเหตุผลที่ผมไม่เลือกใช้แร่ระดับที่3ในคู่ก็ง่ายๆเลยก็คือมันใช้เยอะ และการจะขุดแร่ระดับที่ 3 ให้ได้ชุดเกราะของทั้งสองคนนั้นไม่ง่ายเลยครับ ส่วนอีกเหตุผลก็ในเรื่องของความเหมาะสมและประโยชน์ในการใช้งานครับ แร่ระดับที่3เนี่ยมันคือแร่ไทเทเนียม และความสามารถของชุดไทเทเนียมเนี่ยมันเหมาะกับสายตีใกล้มากกว่า ก็คือหากจะใช้ความสามารถของชุดเราจะต้องเอาตัวไปโดน monster ซึ่งสายตีไกลอย่างเราไม่ชอบอยู่แล้ว และอย่างชุดไทเทเนียมเนี่ยมันได้ค่าเกราะเยอะ คุณพีชจะใช้ประโยชน์ได้มากกว่า ส่วนแร่ระดับที่ 2 ที่ผมใช้ความสามารถของมันเนี่ยโคตรจะเหมาะกับเราเลยก็คือเมื่อโจมตีมันจะยิงกระสุนสีชมพูไปเสริม damage ให้ ซึ่งดีมากๆทำให้เราแรงขึ้นไปอีก ส่วนค่าเกราะอาจจะไม่เยอะเท่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เอาตัวไปโดน monster อยู่แล้วหลักๆก็ประมาณนี้ครับและมีชุดเกราะดีๆแล้วเราจะขาดอาวุธดีๆไปได้ยังไงกันครับจริงๆหน้าไม้ของแร่ระดับที่ 3 ของเรามันก็ดีอยู่นะแต่มันก็มีดีกว่านั้นอีกไง spoil เลยก็ได้ผมอยากจะได้ธนูฝนดาวตกที่ drop จาก mimic ของ biome Hollow และวิธีการที่เราจะสามารถฟาร์มมาได้ก็มี 2 วิธีง่ายๆก็คือไปหามันที่ biome Hollow หรือจะเรียกมันออกมาก็ได้ครับซึ่งวิธีแรกผมไม่แนะนำเท่าไหร่ถึงมันจะทำได้ก็เถอะเพราะว่าพื้นที่จะไม่ค่อยอำนวยในการต่อสู้มันหลบยากนั่นแหละแล้วมันโจมตีแรงโคตรทำให้โดนไม่กี่ทีเนี่ยก็ไปเกิดได้ง่ายๆเพราะงั้นเราจะใช้วิธีที่2ครับก็คือเรียกมันออกมาแต่การเรียกมันออกมาเราจะต้องใช้ Soul of Light ในการฟาร์ม Soul of Light มาเรียก mimic ในช่วงต้น hard mode นั้นเอาตัวลงไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะ1ตัวเนี่ยใช้ถึง15 soul เลยนะหากเกลือนี่โคตรกำหมัดอะนี่ด้วยความที่ว่าเวลาของบทที่3นี่ใกล้จะหมดแล้วเพราะงั้นผมจะเล่าแบบย่อๆที่สุดแล้วกันนะผม craft เบ็ดตกปลาใหม่ครับจาก mod สายตกปลาซึ่งผมก็คืนรูปให้แล้วหรือใครอยากจะดูการเล่นสายตกปลาก็กดลิงก์ขวาบนได้และเมื่อได้เบ็ดตกปลามาแล้วก็เอาไป re-op กับลุงกรอบบินให้ได้ orb 32 สายมาครับทำให้เราตกปลาได้ทีละเยอะๆต่อมาก็เดินทางไปที่บ่อน้ำของ biome Hollow ซึ่งผมก็เพิ่งทำเสร็จนั่นแหละแล้วก็ตกปลาหา soul crate ครับมันก็คือกล่องที่จะเปิดได้ Soul of Light กับ Soul of Night ซึ่งตกได้ไม่ยากเท่าไหร่จริงๆมันก็ยากแหละแต่เราตกได้ทีละ32 สายทำให้ตกแป๊บเดียวก็ได้มาเพียบและหลังจากได้กล่อง soul มาเพียบก็กลับมาที่บ้านแล้วก็ลุยเปิดเลยครับ
โห ได้ soul มาโคตรเยอะ เยอะมาก อ่ะแล้วพวกยาต่างๆ
บอกเลยว่าได้มาโคตรเยอะ ต่อมาก็เอามา craft เป็น Key of Light ทำให้ตอนนี้เราสามารถเรียก mimic Hollow ออกมาได้แล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ฟาร์มให้มัน drop ของที่ต้องการครับ
mod สายเบ็ดตกปลาคุณไม่รู้ mod ไหนก็ลอง ค้นหาในช่องได้เลยครับว่าสายเบ็ดตกปลาคุณก็จะเจอ โอ้ยเฮ้ยเธอบู๊เลยเหรอ เธอบู เธอบู๊เลยอ่ะ ได้อะไรฮุกเหรอ
พวกอันนี้ใช้ดีไหม
ใช้ดีลองใช้ดูดิ ไกลมากนะ เนี่ยของเขาไกลสุดแค่นี้แหละ อย่าบอกว่ามันวาร์ปนะ ฮุกอีกแล้วครับ ระหว่างที่คุณพีทไปเก็บสมุนไพร อาวุธเวทครับ เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ตีเธอ
มันจ้องเขาอยู่ข้างบน
โอ้โหอาวุธเวทอีกแล้ว เอ๊ะ
เอา
ได้แหละ
ได้ฮุก
<laughs> หมดแล้วไปค้าเพิ่มกันไอ้นี่เฮ้ย นี่เนี่ย
เขาตีตัวนี้กันมัน ของเข้าตัว
นี่ได้นี่แล้วเธอนี่ไฟไนฟ์ของเธอเอง โอเค โอกาสกี่เปอร์เซ็นต์โอกาสน่าจะเท่าๆกับไอเทมชิ้นอื่นครับ ตอบแหละ
นี่ไงเอาไป
โอ้โหกว่าจะได้
โอ้คืนดีกันคืนดีกันโอ้โห
และเรียบร้อยครับคุณพีทก็ยังคงห้อยสู้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนและก็ได้มาแล้วเดดลัสสตรอมโบธนูฝนดาวตกสุดเฟี้ยวและเฟี้ยวจริงนะไม่เหมือนกับ Blood Rainbow นั่นคืออันนั้นมันเอามาใช้จริงไม่ได้เลยครับยิงแทบไม่โดนนะแต่นี่เนี่ยของจริงขอบอกได้ใช้ยาวๆเลยครับแล้วล่ะสำหรับบทที่3นี้ผมก็ขอพักเอาไว้ตรงนี้ก่อนขอบคุณที่ยังติดตามการผจญภัยของพวกเราทั้งคู่และเดี๋ยวเจอกันวีดีโอหน้าขอบคุณครับ
อุ้ยฝนหยุดตกพอดีดีนะเก็บทัน อืม อืม
เดี๋ยววิ่งเก็บดาวตกนิดนึง เดี๋ยวเราไปหาพ่อมดกันครับเดี๋ยวลูกนูดาวตกมันทำไงนะ เธอฟันลูกน้องเน้นฟันลูกน้องก็ได้นะ ถ้าเธอตายเธอหนีไปไกลๆก่อนก็ได้